วันนี้เราพาเพื่อนๆมาชมวิถีชีวิตของชาวบ้านในชนบทของจังหวัดสุรินทร์เราเนาะบรรยากาศตอนเช้า วันนี้เป็นเช้าของวันที่ 28 มิถุนายน 2567 <laughs> โอ้ ตื่นมาตอนไหนเนาะนี่
ห้า
ฮะ
ตื่นมาตี 5
ตี 5โอ้ เอาต้นกล้วยไปไหนนี่
โอ้ยเอาไปให้อาหารวัว
อาหารวัว อ๋อ ไปแล้วเพื่อนไปแล้ว สงสัยคอกอยู่ตรงทุ่งนาเนาะ
ดำ
ดำยาเลย
คนร้านจำดู
ได้ไหม
โอ้ตีหลังกินใต้เตรเนาะ อยู่ตะปะตะโกดพ้อง
เฮ้ย
ปะโกดอยู่ตะสงอพ้อง
โง่โง่เลย
อ๋อ
บาร์ซีเนาะ บาร์ซีเลย
เอาผัก โขมบ้าน เอาไปให้เป็ดเนาะ ต้องเอาไปต้มก่อนเนาะเอาไปต้มก่อน แล้วค่อยให้เป็ดกินเนาะ เป็ดกำลังไข่ช่วงหน้าฝน เป็นผักโขมแบบนี้เนาะเพื่อน ขึ้นตามป่าหญ้าแบบนี้เนาะ ผักโขมบ้าน ไม่ใช่ผักโขมใหญ่เด้อเพื่อนผักโขมเล็กๆนี่ เอาไปต้มให้เป็ดกินเนาะเพื่อน มีดอกแล้วนี่ เอาทั้งแก่ทั้งอ่อนได้เนาะเพราะว่าเอาไปต้ม <laughs> นี่ แบบนี้เนาะนี่ เด็ดแบบนี้เลยเพื่อนไม่ต้องเอารากก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเขางอกมาใหม่ นี่แบบนี้
เตี้ยเทเตี้ยละ
กี่ตัวเนาะเป็ดมีกี่ตัว
นี่บุญตามตู
5 ตัวโอ้
ก็บ่วง
พอได้กินอยู่แต่ละวันเนาะ ไข่ 4-5 ตัวก็ไข่ทุกตัวบ่
บริบูรณ์ละเตไง
อ๋อบางวันก็4 ฟองบางวันก็5 ฟอง บางวันก็ไม่ถึง <laughs> แล้วแต่เขาได้กินอาหารเนาะ อ๋อ ผักโขมบ้านเพื่อน ขึ้นตามลาน หญ้าแถวรอบๆบ้านแบบนี้เนาะ เลี้ยงเป็ดแบบธรรมชาติเลยนี่ไม่ต้องให้กินอาหาร ไม่ต้องให้กินหัวอาหาร ให้กิน ผักโขมแบบนี้เนาะต้มให้กิน เราก็ตื่นมาเก็บแบบนี้ โอ้เยอะเลยตรงนี้ ตรงนี้เป็นคอกวัวเก่าเนาะวัวไม่มีแล้วตอนนี้ โอ้ยังมีฟางอยู่เนาะนี่ แล้วฟางเอาไว้ อ๋อมีฟางอยู่ ตอนเช้าวัวก็จะอยู่ในคอกเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเนาะ อันนี้เป็นรั้วบ้านเนาะเพื่อน รั้วไม้ไผ่แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยเพื่อนไปดูวัวเนาะ วัวก็ยังไม่ออกเนาะตอนเช้าชาวบ้านจะให้กินฟางก่อน กลางวันก็จะให้กินต้นกล้วยเนาะกินหญ้าเนาะ ประหยัด ต้นทุนเพื่อน ตอนนี้วัวยังกินฟางอยู่เพื่อนยังไม่ออกมาเนาะ เขายังกินฟางอยู่ อันนี้แล้ว เดินมานี่หน่อย ตอนนี้ยังกินฟางอยู่ เดี๋ยวตอนสายๆจะออกมากินหญ้าตรงสวนตรงนี้เนาะ จะมีสวนกว้างอยู่รอบๆแถวนี้นี่ ใกล้กับบ้านเพื่อน นี่ว่างๆอยู่เนาะนี่ตรงนี้ จะเดินแถวนี้แหละเพื่อนตอนกลางวัน ตอนนี้ก็ อยู่ในคอก ชาวบ้านมัวแต่กินข้าวเช้าอยู่ก่อนตอนนี้ ยังไม่ได้เลี้ยงเนาะยังไม่ได้ปล่อยมาเลี้ยง ให้กินฟางตรงนี้ก่อนในคอกก่อนคอกก็กว้างมากเลยเนาะ วัวเยอะเพื่อนกี่ตัวเนาะนี่1 2 3 4 5นี่ กินทั้งฟางกินทั้งหญ้าแล้วก็ต้นกล้วยเนาะต้นกล้วยมีเยอะแถวนี้เพื่อนนี่มองไปเห็นต้นกล้วย เป็นการเลี้ยงแบบประหยัดต้นทุนเนาะเพื่อน ไม่ต้อง ให้กิน หญ้าอย่างเดียวไม่ต้องกินหัวอาหารเนาะบางวัวบางคอกก็จะกินหัวอาหารกินอะไรเนาะเป็นการเลี้ยงให้โตเร็วๆแต่นี่ไม่ใช่เนาะ เลี้ยงแบบธรรมชาติเพื่อนปล่อยให้กินหญ้าตามข้างสวนข้างทางเนาะ เวลาชาวบ้านกินข้าวเสร็จก็จะปล่อยวัวให้กินหญ้า ริมทางแล้วก็ในสวนเนาะ เลี้ยงเป็ดก็เลี้ยง ให้กิน เลี้ยงเป็ดก็จะเลี้ยงให้กินพวก ผักโขมต้มสุกแล้วเพื่อน ผักโขมต้มเนาะเอามาต้มให้เป็ดกินเมื่อกี้เนาะ อันนี้วัวก็ให้กินหญ้าแล้วกินฟางแล้วก็ให้กิน ต้นกล้วยสับต้นกล้วยให้กินเนาะสับให้เขากินก็ต้องสับให้เขากินด้วยต้นกล้วย สับเป็นชิ้นเล็กๆต้องให้เขากินต้นกล้วยเยอะมากเลยแถวนี้ เป็นการใช้พืชที่อยู่ในสวนให้มีประโยชน์นั่นเพื่อน ดีกว่าทิ้งเฉยๆต้นกล้วยเพื่อน ต้นกล้วยเยอะมาก วัวก็ยืนมองอยู่เนาะตรงนี้ เดินมาแล้ววัวตัวสีขาวเอาตัวสีแดง <laughs> สวยมากเลยเพื่อน สวยสวย สวนจะกว้างมากเลยเพื่อนปล่อยวัวให้กินหญ้าตรงนี้แหละ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็จะปล่อยให้กินหญ้าในสวนตรงนี้เนาะชาวบ้านก็จะเอาหญ้ามาให้กินตรงนี้ นี่เป็นลานกว้างเลยรอบบ้านเพื่อนในสวนรอบบ้านนี่ ตรงนั้นก็จะปลูกไผ่เนาะไผ่กินหน่อเพื่อนนี่ ออกหน่อตลอดปีเลย ปลูกไผ่ ได้กินหน่อตลอดทั้งปีเลยเพื่อนตรงนี้ ทั้งเลี้ยงวัวเลี้ยงเป็ดแล้วก็ปลูกไผ่ด้วยรอบๆตรงนี้เป็นร่มให้วัวเวลาร้อนแล้วก็เขาจะเข้าไปพัก เขายืนอยู่ใต้ร่มกอไผ่ตรงนี้เนาะ นี่เป็ดก็จะอยู่ในเล้าตรงนี้นะเพื่อนนี่ เป็นเล้าเป็ดเนาะตรงนี้ เป็นเล้าเป็ดเนาะตรงนี้เพื่อนนี่ ให้กินผักโขมเนาะเพื่อนต้มผักโขมต้มให้เป็ดกินเนาะประหยัดต้นทุนทุกอย่างเลยตรงนี้ ไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะเลยเวลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงวัวเนาะ โอ้อันนี้บ้านนี้ปลูกทุกอย่างเลยเพื่อน เลี้ยงวัวเลี้ยงเป็ดแล้วก็ปลูกพืชอีกต่างหากเนาะปลูกมะนาวนี่มะนาวก็มีนี่ออกลูกเยอะมากเลย โอ้ปลูกดอกไม้อีก มีซุ้มดอกไม้อีก โอ้ไม่ใช่ธรรมดาเด้อเพื่อนชาวนาชาวสวนนี่ไม่ใช่ธรรมดาเด้อนี่ปลูกดอกไม้อีก รักสวยรักงามอีกต่างหากเนาะชอบต้นไม้ด้วย นี่ ปลูกต้นไม้ประดับเนาะปลูกไม้ประดับด้วย <laughs> ทำร่มให้เนาะตรงนี้ ชาวสวนก็ชอบแบบนี้เหมือนกันชาวบ้านเนาะชาวนาเนาะ ปลูกดอกไม้เป็นเหมือนกันนี่ อันนี้เป็ดออกไปหากินแล้วเพื่อน ไก่เหมือนกันเนาะ เป็ดและไก่เนาะปล่อยให้ออกหากินหมดแล้ว เหลือแต่เล้าเปล่าๆเนาะตัวนี้ตอนกลางวัน ไม่ได้ขังเนาะปล่อยเลยตอนกลางวัน เป็ดจะปล่อยก่อนได้ปล่อยวัวทีหลังเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงปลูกผักโอ้ทำหลายอย่างจังเลย นี่เป็นแปลงปลูกผักตรงนี้ สองแปลงเนาะทำเป็นสองแปลงไม่รู้จะปลูกอะไรเนาะ นี่กำลัง พรวนดินใส่ปุ๋ยอยู่นี่สองแปลงนี่ยังไม่ได้ปลูกเนาะเพื่อน อันนี้เป็นกอไผ่เนาะเพื่อน มาดูใกล้ๆเนาะเมื่อกี้ถ่ายไกลๆเนาะ นี่เป็นกอไผ่ ปลูกข้างๆเนาะ หลายกอเลยตรงนี้ ตรงนั้นก็เป็นสระน้ำเนาะ ประหยัดมากเลยเพื่อนประหยัดต้นทุนเนาะทำได้ทุกอย่างเลย ตรงนี้ เราก็พาเพื่อนๆมาชม วิถีชีวิตของชาวบ้านในชนบทเนาะ การเลี้ยงสัตว์แบบ การปลูกพืชเลี้ยงสัตว์แบบประหยัดต้นทุนเนาะเพื่อนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงวัวแบบประหยัดต้นทุนวันนี้เนาะ เราก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ สาระ เล็กๆน้อยๆจากช่องของเราเนาะ